สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ระหว่างวันที่ 21-31 ธันวาคมของชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออนุญาตยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ และชาวราศีกันย์ท่านใดที่มีการเลิกรากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยหลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกรากับคนรักไปแถมพอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะจ๊ะ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกัน ชาวราศีกัน ว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณเขามันก็ไปได้เรื่อยๆแหละเนาะแต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าเบื่อในนิสัยเขาบางอย่าง นะครับ บางท่านบางคนเจอเบื่อเขาในนิสัยที่มันเด็ก หรือพูดไม่ฟังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีนิสัยบางอย่างบางสิ่งบางอย่างของเขานี่ทำให้คุณไม่ค่อยพอใจ แต่มันก็ยังความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปถูรู้ถูกข้างไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ เพราะเขาเองก็มีส่วนที่น่ารักเหมือนกัน แต่บางครั้งบางคราวก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง และช่วงปัจจุบันเนาะ20 ธันวาคมเป็นยังไงบ้าง 20 ธันวาคม ช่วงนี้เองเขาจะสร้างเรื่องสร้างราวเกิดขึ้นทำให้คุณค่อนข้างมีความเหนื่อยทุกข์ใจ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเตือนแล้ว คุณบอกแล้วทำไมเขายังทำอีกเนาะพูดไม่ฟังเลย แล้วพอมีปัญหามาคุณก็ต้องมานั่งแก้ไข นั่งทำนู่นทำนี่แก้ไขอีก แต่คุณก็จัดการได้ไหม ถือว่าคุณจัดการได้ แต่คุณรู้สึกค่อนข้างเหนื่อยครับมองว่าเขาอยากสร้างปัญหาเพิ่มเติมให้คุณได้ไหมนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คิดยังไงต่อกันนะครับ เอามาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันคุณเองก็รู้สึกเหนื่อยอะเหนื่อยในพฤติกรรมเหนื่อยในนิสัยของเขาแต่ก็ยังมีความรักความเอ็นดูเขาอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าอยากให้เขาปรับปรุงตัวในบางเรื่องนะไอ้เรื่องการพูดไม่ฟังพูดแล้วต้องให้พูดแล้วให้มันรู้เรื่องมากกว่านี้คุณอยากให้เขา ดีขึ้นมากๆเลยไม่ใช่แบบว่าพูดอะไรนิดนึงก็ไม่ฟังหรือพูดอะไรนิดนึงก็โกรธไม่พอใจนะ ปัญหาเรื่องนี้คุณอยากให้คุณเขาปรับปรุงแก้ไขแล้วเขาล่ะคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองอ่ะก็รู้สึกว่า ก็ไม่อยากช่วงนี้ดื้ออ่ะเหมือนว่าทำตัวดื้อนิดนึงคุณจะพูดยังไงก็ไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่แต่จริงๆก็ยังมีความรักความรู้สึกผูกพันกับคุณอยู่แหละแต่เพียงแต่บางครั้งบางคราเนี่ยสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเขาก็เกิดจากความไม่รู้หรือความคิดน้อยไปหน่อยฉะนั้นเขาเองก็รู้สึกผิดเหมือนไหมรู้สึกผิดแหละที่คุณบ้าก็รู้ไหมก็รู้แต่เพียงแต่ว่ามันก็อดไม่ได้เนาะนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูน้อย 21-31 ธันวาคมช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะชาวราศีกันย์ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับพูดไม่ค่อยฟังแล้วช่วงนี้เขาจะค่อนข้าง ถ้าเกิดคุณไปจี้หรือไปพูดอะไรเขามากเนี่ยเขาจะมีการ ไปนู่นเหมือนทำตัวเสเพลไป ออกข้างนอกไม่กลับบ้านหรือทำตัวไม่ค่อยห่างหายคุณไปเกิดขึ้นนะประมาณนี้คล้ายการเรียกประชดประชันหรือพยายาม ประชดประชันคุณเกิดขึ้นเรียกร้องความสนใจไม่ได้มีการประชดประชันแหละถูกต้องแล้วนะครับซึ่งคุณก็รู้สึกปล่อยวางมันก็ได้ไม่อยากไปพูดไม่อยากไปจี้อะไรแล้วเดี๋ยวจะยิ่งเสียใจไปใหญ่พอคุณ นิ่งๆไปเขาเองก็จะกลับมาหาคุณแหละนะครับนะเพราะยังไงเองเขาเองก็จะมีความรักความผูกพันกับคุณอยู่นะแต่เพียงแต่ช่วงนี้อาจจะมีการงอนการนู่นนี่นั่นกันเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้แต่สุดท้ายก็ความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปแต่คุณจะเหนื่อยที่สุดเหนื่อยตอบคำถามเหนื่อยแก้ปัญหาแต่ว่าด้วยฝีมือคุณด้วยความสามารถคุณมันสามารถผ่านไปได้ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกันไว้แค่นี้นะครับชาวราศีกันท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า